สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปความรักของชาวธาตุน้ำประจำครึ่งเดือนหลังนะคะของพฤศจิกายนค่ะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ได้แก่ราศีมีนค่ะ กรกฎแล้วก็พิจิกนะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ มีนกรกฎที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันยินดีต้อนรับนะคะอ่ะเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ ในเรื่องของรูปแบบความสัมพันธ์ในคลิปแรนดอมนี้นะคะ จะเป็นของใครขอไพ่ให้ชาวธาตุน้ำนะคะ เพื่อที่จะขอทราบนะคะ เรื่องราวสถานการณ์ในความสัมพันธ์ของคุณที่จะได้คลิปนี้นะคะ ขอไพ่หน่อยนะไนท์ถือถ้วยอ่ะมีเกณฑ์เป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันได้ มีใครคนนึงไปรักไปชอบ คนที่บุคลิกดี อัธยาศัยดี เป็นที่ต้องการของท้องตลาด Target Group เลยนะคะ เอ่อ เจอกันในกลุ่มเพื่อนได้นะคะ เจอกันในกลุ่มเพื่อนได้ เจอกันในงานเลี้ยงสถานที่เที่ยวได้นะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีความรู้สึกว่าพึงพอใจเนี่ย วงเพื่อนวงการงาน เจอกัน รู้สึกแฮปปี้นะคะ ไปไหนมาไหนอยากไปด้วยน่ะ มีการพูดคุย มีการสื่อสารซึ่งกันและกัน ตัวตนของคนคนหนึ่งอ่ะ แสดงความรักความรู้สึกที่ดีแบบชัดเจนในขณะที่อีกคนหนึ่งก็โฟกัสงานโฟกัสเงินเป็นใหญ่นะคะ อะไรหลักๆเน้นไปที่เรื่องราวเหล่านี้ก่อนเลยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของเหตุและผลอีกคนหนึ่งว่าด้วยเรื่องของจิตใจค่ะ อืม มีสถานะความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นคงนะ ยังสั่นคลอนอยู่ ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์นี้เราตัวเรากับตัวเขาเนี่ยเหมือนกันไหม แต่ชัดเจนนะคะ ชัดเจนว่าเป้าหมายเนี่ยตั้งใจที่จะลงเอยด้วยกันในระยะยาว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินหน้าเต็มที่เลยค่ะ เดินหน้าเต็มที่เพื่อให้ได้พูดเพื่อให้ได้คุย อะไรหลายๆอย่างทำให้มีความรู้สึกว่า หนึ่ง มันหยุดคิดถึงไม่ได้ สอง มันหยุดที่จะพยายามที่จะติดต่อสื่อสารหรือเอื้อนเอ่ยความในใจไม่ได้ ทำให้อยากเห็น อยากเจอ อยากพูด อยากคุยตลอดตลอดนะคะ เครียดนอนไม่หลับ ถ้าคนคนนั้น มีคนคนนึงอ่ะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง จนอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเครียดนะคะ นอนไม่หลับนะ อะไรหลายๆอย่างรู้สึกได้ถึงพลังของการทุ่มเท พลังของการให้นะคะ อยากให้ อยาก support นะคะ อยากช่วยเหลือ แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะปัญหาเอาชนะประเด็นอะไรหลายอย่างที่เป็นอยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าปัญหาและประเด็นในสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้คืออะไร มีราศีเมษขึ้นมา มีราศีมังกรขึ้นมาด้วยนะคะ อ่ะ ไปดูกันว่าเป็นอย่างไร อันนี้ชัดเจนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีการสื่อสารกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังเหมือนแบบกึ่งๆมันยังไม่สามารถเกินเพื่อนได้อะนะ ไปดูกันค่ะชาวธาตุน้ำคุณรู้สึกยังไงกับเขา ขอไพ่หน่อยนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ อืม คิงเหรียญ อืม เขาดูนิ่งจังเลยป่ะ <laughs> เขาดูเป็นคนพูดน้อยไหม ดูเป็นคนนิ่งๆ ดูเป็นคนพูดน้อยนะคะ The Fool อืม เดี๋ยวสิ มีไพ่เก้าถ้วย กลัวเขาจะเจ้าชู้ กลัวเขาจะมีคนคุยคนอื่น กลัวจะมีทางเลือกอื่นเข้ามาในชีวิตด้วย หกไม้เท้า โอเค อืม แล้วก็ไพ่อะไร High Priest นะคะ แล้วก็มีแปดดาบ โอเค อ่ะ ไปดูกัน แล้วเขารู้สึกไงกับคุณ ชาวธาตุน้ำ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ อืม เด็กถือเหรียญ อืม มีไพ่ห้าเหรียญ โอ้ เด็กถือเหรียญ ห้าเหรียญ มีไพ่ห้าดาบนะคะ มีไพ่ห้าเหรียญ มีไพ่ห้าดาบ มีไพ่ควีนถือไม้นะคะ อืม แล้วก็มีไพ่ Temperance อืม ชัดเจน อ่า นึกว่าจะไม่มา คิงถ้วยนะจ๊ะ มา ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงแบบความรักทั่วๆไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ค่ะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนนะ เพราะว่ายังไม่ใช่ดวงส่วนตัวนั่นเองค่ะ ชัดเจนว่าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันช่างไม่แน่นอนเอาซะเลย คุณมีความรู้สึกดีให้เขา คุณมีแปลนอะไรหลายๆอย่างที่พยายามจะไปทำกับเขานะคะ อะไรหลายๆอย่างที่คุณทุ่มเททำลงไปแล้วเนี่ย คุณมีความรู้สึกเหมือนบางครั้งเหมือนย่ำอยู่กับที่ ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราอ่ะ เขานิ่ง เขาเงียบ เขาพูดน้อย เขาเหมือนคนที่ โฟกัสไปที่เรื่องอื่นๆในชีวิตยกเว้นเรื่องของเราธาตุน้ำมีความรู้สึกแบบนั้น นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเวลาเนี้ยคนคนนี้มีศักยภาพมากพอที่จะทำให้คุณสามารถลุกขึ้นมากระโดดโลดเต้น มีความสุขได้ กับมีศักยภาพมากพอที่จะทำให้คุณนอนแมบอยู่บนเตียง แล้วก็ไม่มีกระจิตกระใจลุกขึ้นจะมาทำอะไรเลยได้เช่นกันนะ จากที่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรักษา สภาวะความคงที่ของตัวคุณเองไว้หน่อยนะ รักษาไว้นิดนึงนะคะ พยายามเอาใจให้อยู่กับตัวเองเยอะนิดนึง อย่าพยายามคิดมากว่าคนคนนี้มีคนอื่นเยอะ เขานู่นเขานี่เขานั่นอะไรเงี้ย พยายามโฟกัสที่ตัวเองเยอะๆไว้หน่อย อันนี้บอกเลยจากหน้าไพ่ขึ้นมาบอกนะคะ เพราะว่าปัญหาหรือประเด็นอะไรหลายๆอย่างที่คุณสงสัย มันช่วยอะไรไม่ได้ในเวลาเนี้ย นอกจากการที่ถ้าเราไปสงสัยแล้วเอาตัวเองไปติดแหงกตรงนั้นน่ะ มันไม่มีประโยชน์นะคะ แล้วตัวคุณเองก็ไม่ได้กล้ามากพอที่จะไปเอ่ยถามเขาด้วยนะ จากสิ่งที่เห็นน่ะ ได้แต่เก็บแล้วมานั่งถามตัวเองอะว่ามันเกิดอะไร มันเป็นยังไง ทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมเป็นอย่างนี้ แล้ว แล้วมาเฮิร์ต แล้วมานอยเอง ไม่จำเป็นนะคะ อ่ะ ไปดูกันหน้าไพ่เขา เอ่อ หน้าไพ่เขาเนี่ยชัดเจนว่าเขาก็มองคุณนะคะ เป็นคนในที่ทำงาน เป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกัน เป็นคนที่มาดิวอะไรหลายๆอย่างด้วยกันนะคะ ผ่านภาวะความผิดหวังเสียใจมา ถ้าเขาทราบเรื่องของคุณนะ ถ้าคุณคือคนที่เคยอกหัก เคยผิดหวัง เคยเสียใจมานะ เขารู้นะคะ แล้วเขารู้ว่าก็อยู่ในช่วงที่ ส่วนหนึ่งนะ จากที่พี่เห็นนะ เขาไม่มั่นใจว่าการที่ในช่วงระยะเวลาเนี่ย ที่คุณสนิทกับเขา อยู่ใกล้เขา มันคือสภาวะที่คุณพยายามเอาเขาไปแทน คนเก่าเพื่อให้ตัวคุณสามารถ move on ได้หรือเปล่า เขามีความรู้สึกแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกชอบคุณนะ คิงถือถ้วยขึ้นมันชัดเจนอยู่แล้วอะ แต่เขาไม่มั่นใจว่าสถานะจริงๆในความสัมพันธ์นี้ที่คุณทำดีกับเขา ที่คุณรู้สึกกับเขา ที่คุณดูมากมาย อะไรหลายๆอย่างกับเขาอะ มันเพราะเพื่อที่จะเอาไปแทนความเจ็บปวด ความเสียใจในการ move on จากคนเก่าหรือเปล่า หรือคุณรู้สึกแบบนั้นกับเขาจริงๆ หน้าไพ่ขึ้นแบบนี้ ที่เหลือโอเคเลย แล้วในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เขายังมองว่า หรือถ้าวันข้างหน้า ตัวคุณเองอะ จะไม่อยู่กับเขาแล้วหรือเปล่า เมื่อเข้มแข็งขึ้นมาได้แล้ว เมื่อกลายเป็นคนใหม่ หรือเมื่อคุณกลับไปเป็นคนเดิมอย่างที่คุณเป็นน่ะ คุณจะไปจากเขาหรือเปล่า นั่นคือภาวะของคนคนนี้ที่เขามีความวิตกกังวลค่ะ เขาเดาคุณไม่ออก นะ ไปดูกันค่ะ ชาวธาตุน้ำ ขอไพ่หน่อยนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ มีไพ่สี่ถ้วย นะคะ อืม มีสี่ถ้วย มีเจ็ดถ้วย อื ม สี่ถ้วย เจ็ดถ้วย หกถ้วย สิบถ้วย <coughs> หน้าไพ่เนี่ยมันเป็นเหมือนลักษณะการขอเวลาในความสัมพันธ์นะ ให้ชัดเจนนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมาเจอกันมาต้องการกันในความสัมพันธ์เนี่ยเพื่ออะไรไม่ใช่การเข้ามาเป็นรักทางเลือก ไม่ใช่การเข้ามา checklist ว่าพอไม่ได้คนนู้นแล้วก็เอาคนนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะ อย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาต้องการที่จะเป็นคนมี history กับเรา มีประวัติ มีเรื่องราวกับเรานะคะ มีอะไรหลายอย่างร่วมกันกับเรา เพราะฉะนั้นขอเวลาเขานิดนึงค่ะ ให้เขามั่นใจว่าเราไม่ได้ก้าวมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่จะ เอาเขาไปลบประวัติเก่า ไปลบประวัติศาสตร์ ไปลบความทรงจำเก่า แต่เรามาอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะมาสร้างเรื่องของเรา เข้าใจเนาะ อืม โอเค มาดูกันค่ะ แล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาอันใกล้จะเป็นอย่างไร เอาใกล้ๆตัวนี้ก่อน จะได้รู้ นะ ช่วงระยะเวลาใกล้ๆตัวนี่แหละจะเป็นอย่างไร มี Strength ค่ะ มีไพ่ Strength ขออภัยนะคะ Soundtrack เด็กข้างนอกจามดังมากนะคะ <laughs> ราศีสิงห์ค่ะ มีไพ่สี่ดาบ โอ้ เครียดนะคะ ถ้าถามแบบ เออ แล้วทำไมแบบถ้าอ่านแล้วมันยังไม่เกิดขึ้นสักที พี่ขออ่านในช่วงระยะเวลาอันใกล้นะ ระยะเวลาอันใกล้นะ เพราะว่ามันจะได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะไพ่ทาโร่จริงๆอ่ะเขามีผลประมาณสามเดือนนั่นแหละ ถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดในช่วงนี้แหละ จากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่เห็นนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ประสบความสำเร็จในระยะเวลารวดเร็วหรอก ทั้งที่เขารู้สึกดีอยู่เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขาไม่มั่นใจใช่ไหม จำได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่ในภาวะนิ่งๆ คนคนนี้เขายังนิ่งอยู่ สตรองอยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ยังได้มีการให้โอกาสซึ่งกันและกันอยู่ ยังมีการ support ยังมีการดูแลอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเย็นๆหน่อยนะคะ ราชสีห์ไม่ได้ control ง่ายขนาดนั้น คนคนนี้ก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คนคนนี้ก็ไม่ได้วางใจคุณขนาดนั้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะต้องใช้เวลานะคะ พี่เทียบไพ่ราชสีห์เนี่ยไม่ได้ต่างไปจากคิงถือดาบหรือ Emperor เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะต้องควบคุม มันจะต้อง control ได้ คนคนนี้คุณจะต้องสร้างความไว้วางใจให้เขา ให้เขามีความรู้สึกว่า เขามาเพื่อที่จะมาเป็นเขา ไม่ใช่เขามาเพื่อแทนใคร feel ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ไปดูกันว่าไพ่แนะนำอะไรนะคะ ในส่วนของไพ่แนะนำ ที่ขึ้นมาให้นะคะ ไพ่ Love นะคะ ไพ่ Love หรือไพ่ความรักนั่นเองนะ เขาบอกว่าทุกชีวิตเกิดมาพร้อมกับความรักค่ะ เพราะความรักนะคะ ธรรมชาติได้มอบรักแท้ให้กับทุกสรรพสิ่ง ก่อนที่เราจะรักใครเราต้องรู้จักรักตัวเองเนาะ และเมื่อใดที่เริ่มรักใครนะคะ จงมอบอิสระให้กับผู้นั้น และให้กับตนเองด้วยค่ะ จงเรียนรู้ที่จะมีความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักของชาวธาตุน้ำครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนพฤศจิกายนค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ